กระบะที่เราทำไปสักครู่นะครับ ที่เรานั่งทำกัน ก็เสร็จมาแล้วเป็นนี้แต่ว่ายังไม่ได้ทำวาล์วล้อตอนนี้ขึ้นมา เป็นไง ถังแก๊ส มีสายนะครับ
ใครยิบเป็นบ้างวะ
จะมีสายครับจับได้ ข้างหน้าก็ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดไปครับตรงนี้ แปะตรงนี้เป็นไงนะครับ ไม้ เปิดฝากระโปรงได้ครับแต่ยังไม่ได้ติดเครื่องข้างในเปิดกาวแต่ยังไม่ได้นั่นเก็บรายละเอียด เราจะเปิดก็จะเป็นแบบ ตัวเปิดอย่างนี้นะครับ
มาใส่หัวให้ผิดด้านก่อน
ฟบนี้นะครับ แต่มันก็จะตกอย่างนี้แบบแต่ยังไม่ได้ทำไม้ตั้งกันไป
ตามลง
ทำไม้ตั้ง ก็เลยมันก็เลยเปิดแล้วลงมาเงียบ
เอาขาวดำมาสวยดี
ตรงนี้เปิดกาวเลยต้องแก้รายละเอียดใหม่กับไม้ครับ
มันเป็นหลุม
ตรงนี้ไม่เก็บ กระบะเราก็ตีมาเป็นแบบนี้ ตีมาแบบงานจริงนะครับ เราตี จากตรงนี้มาฟืบ
ถ่ายก่อน
ตีมาฟืบตรงนี้เป็นซุ้มล้อซุ้มล้อนะครับใส่ได้ครับ ก็ยังไม่ได้ติดพวกใบพงใบพัดนะครับหนังกงหนังแก๊ส สาย ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับสวัสดีครับ